จังหวัดปัตตานีเตรียมจัดงานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพธิ์ครั้งที่ 74 และงานมหกรรมวัฒนธรรมของดีท้องถิ่นปัตตานีครั้งที่ 23 ประจำปี 2566 ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมการจัดงานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพธิ์ครั้งที่ 44 และงานมหกรรมวัฒนธรรมของดีท้องถิ่นปัตตานีครั้งที่ 23 ประจำปี 2566 โดยมีผู้แทนจากฝ่ายสงฆ์ทหารตำรวจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วม
กิจกรรมดังกล่าวอำเภอโคกโพธิ์ได้ร่วมกับสถาบันสงฆ์สภาวัฒนธรรมและคณะกรรมการจัดงานประเพณีชักพระกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 25 ตุลาคมถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอโคกโพธิ์เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการจัดทำเรือพระและสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและคาดว่าจะมีผู้มาเที่ยวชมงานเป็นจำนวนมากค่ะ